สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้เอกได้วิ่งพาพี่น้องมาเลาะ เลาะสำรวจหมายครับมาเจอคลองนี้น้ำใสมากครับ เดี๋ยวขึ้นดูก่อนว่ามีปลาหรือเปล่า น่ามีปลานิลลอยมากเลยนะน้ำใสๆมองเห็นพื้นหมดเลย ใส่แว่นนี่มองเห็นทะลุเปาะโปงครับ คอยลุ้นดูกันครับเอาปืนบกมายิงปลานะครับวันนี้ คอยติดตามดูกันครับ คลองนี้ถ้าไม่มีปลานิลก็จะมีปลาช่อนนะ ปลาช่อนนี่มีแน่นอนนะครับ มาสำรวจหมายพี่น้อง น้ำใสดีแท้ น่ามีปลานิลมะ น้ำโคตรใสเลย ยาย จอดรถอยู่ตรงหน้านี่เด้อ
อะไรจะอยู่
<laughs> ขึ้นยิงปลา จอดรถนี่เนี่ย
เออ
<laughs> มองหาไม่เห็นครับ มาลองดูมันมีปลาหรือเปล่า
มันลอยไหมอ่ะ
ไม่เห็นยังไม่เห็นสักตัวเลยยาย เมื่อกี้ผมขึ้นต้นนี้ยิง มันไม่ขึ้น สำรวจเดินขึ้นไปข้างบนครับ ตอนนี้จะเป็นปากท่อ ตอนเช้าๆหรือตอนเย็นปลามันน่าจะมารวมกันปากท่อนี้ แต่ตรงนี้ไม่มีต้นไม้ขึ้น ถ้าจะยิงต้องเอารถจอด ปลาช่อนน่าจะมีนะ ตอนเย็น น้ำโคตรใส มองเห็นพื้นหมดเลย ไปของข้างบนนี่ครับ เดินเลาะเลาะเลาะหาเลาะดูไป ปลาช่อนปลาช่อน ไว้มันคือมาทางนี้วะ ปลาช่อนอยู่ทางนู้นนะ ปลาช่อนนี้เห็นลอยอยู่นู้นไม่ขึ้น ไปไหนแล้วไม่รู้ รอดูมันขึ้นไหมหรือว่า นั่งอยู่ทางนี้ ปลาขึ้นอีกทางนึง โอ้นั่นไงครับเห็นตัวมันแล้วครับ พี่น้องเห็นไหม โดนนะครับ ยิงแสกหน้ามันนะมันขึ้นจิบน้ำนะ โดนอยู่นะครับเป็นไพขึ้นเลยนะ ปลาช่อนน้อยครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ พอได้ป่นนะ ขึ้นมาครับขึ้นมาครับ โดนตรงไหนมันไม่รู้นะ ปลามันหันหน้าให้นะพี่น้อง มันขึ้นจิบน้ำจังหวะมันขึ้นจิบน้ำนี่วะนี่ โดนตรงไหนมันไม่รู้ หมิ่นหรือเปล่า โดนกระบาลหัว คือไม่ดิ้นเลย อ๋อ <laughs> โดน โดนตรงไหนล่ะ โดนยังไงวะ <laughs> โดนปากมันพี่น้อง โอ้นี่นะครับ โยนไป <laughs> ไปลงต้นไม้ก่อนครับ นี่นะครับผลงานวันนี้ปลาช่อนฮะ พอได้ป่นอยู่ครับ วันนี้ต้องจัดเมนูป่นปลาคอละวันนี้ ลูกดอกนะครับหัวพอกนะครับ สี่มิลสี่สิบเซนนะฮะใครสนใจก็สั่งได้นะครับ ฉมวกยิงปลา ปืนศูนย์ก็มีจำหน่ายนะครับ แล้วก็แว่นตา เอกไดวิ่งนะฮะ แว่นตา ตัดแสงสปอร์ตเลนออโต้นะครับ ทรงสปอร์ตเลนออโต้นะฮะแล้วก็ยางแปซิฟิกสิบสี่มิลรูเล็กรูใหญ่ สั่งได้นะครับโอเค กลับบ้านครับตัวเดียวพอ มานั่งดูแล้วปลามันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ดู มีแต่ปลาช่อนนี่แหละ เดี๋ยวกลับบ้านไปทำเมนูปลาป่นดีกว่าป่นปลาคอนะมันเนี่ยจัดไปครับพี่น้อง แก้ว